ปัญหาหรืออุปสรรคของชีวิตที่เกิดขึ้นนั้น บางทีเราแก้นู่น แก้นี่ แก้นั่นแล้ว มันก็ยังไม่ดีขึ้น อีกเรื่องหนึ่งที่เราไม่ควรที่จะมองข้าม คือการตั้งหิ้งพระ และการตั้งแท่นบูชา ถ้าหากเราตั้งไม่ดีไม่ถูกที่ไม่ถูกหลัก จะส่งผลให้ฐานะความเป็นอยู่ของเราเสื่อมถอย นี่ก็เป็นหลักการเป็นความเชื่อ ตามหลักของวิชาฮวงจุ้ย ซึ่งท่านได้บอกว่าถ้าตั้งอยู่ใต้ชายคาหรือใต้บันไดถือว่าไม่ดี ต้องรีบย้ายตำแหน่งใหม่โดยด่วน ถ้าตั้งอยู่ในตำแหน่งที่มีคนเดินข้ามไปข้ามมา อยู่ชั้นบนหรือเมื่อเปิดประตูเข้ามาก็พบเห็นเลยก็ถือว่าไม่ดี ระวังห้ามตั้งวางไว้หันหน้าเข้าห้องน้ำ อย่าตั้งไว้ในห้องนอนของคู่สามีภรรยา อย่าตั้งเหนือของร้อน เช่น เตาไฟหรือตู้เย็น และไม่สมควรตั้งไว้เหนือประตูทางเข้าบ้านหรือสำนักงาน การจัดโต๊ะหมู่บูชานั้น ก็ควรที่จะจัดให้ถูกต้องเพื่อที่จะเสริมสิริมงคล จัดโต๊ะหมู่บูชาอย่างไร จึงจะถูกต้อง การจัดโต๊ะหมู่บูชานั้นท่านเน้นให้จัดตามระดับความบริสุทธิ์และศีลธรรม โดยที่พระอรหันต์ท่านได้ตัดกิเลสได้หมดแล้ว ทำทุกสิ่งทุกอย่างจบแล้ว ถือว่าพระอรหันต์นั้นมีความบริสุทธิ์มาก เป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์ยิ่ง ดังนั้นควรที่จะเอารูปเสมือนท่านนั้น อย่างน้อยก็วางไว้สูงในตำแหน่งที่เทียบเท่ากับพระโพธิสัตว์ หรือเหนือกว่าตำแหน่งของพระโพธิสัตว์ เพราะพระโพธิสัตว์นั้นจะรักษาศีลไม่เท่ากับจำนวนศีลของพระ ก็เลยถือว่าพระโพธิสัตว์นั้นมีความบริสุทธิ์ไม่เท่าเทียมกับพระอรหันต์ พระอรหันต์นั้นมีความบริสุทธิ์และศีลสูงกว่าพระโพธิสัตว์ ส่วนองค์เทพทั้งหลายนั้น จะเป็นผู้ที่ถือศีลไม่เท่ากับพระสงฆ์ จึงไม่ควรที่จะวางไว้เหนือหิ้ง เหนือพระอรหันต์ ขอให้ทุกคนอย่าลืมว่าเทวดานั้นก็ยังต้องอาศัยการทำบุญ การขอที่จะทำบุญกับพระสงฆ์จะต้องลงมาตักบาตร ลงมาฟังธรรมจากพระสงฆ์ ดังนั้นเทพนั้นถือว่าเป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์น้อยกว่าพระอรหันต์ สำหรับพระที่เราใช้ห้อยคอ ก็เป็นรูปเหมือนที่เป็นตัวแทนของพระพุทธองค์ ซึ่งเราจะเรียกรูปเหมือนที่เป็นรูปเหมือนของพระพุทธองค์นี้ เราเรียกว่าพุทธรูปัง พุทธรูปังนี้เราก็ยังคงต้องวางไว้ตำแหน่งสูงสุดอยู่ดี และถ้าเป็นรูปเหมือนของพระสงฆ์ เราก็จะเรียกว่าเป็นตัวแทนของพระสงฆ์ นั่นก็ต้องวางไว้ในตำแหน่งเดียวกันกับพระสงฆ์ เพราะว่าเป็นตัวแทนของผู้ที่ถือศีล ซึ่งถือศีลมากกว่าเทพ ก็ต้องอยู่เหนือกว่าเทพ สรุปแล้ว อันดับแรก คือพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธรูป จะต้องวางไว้สูงสุดเสมอ ทรงอยู่สูงสุดเสมอ อันดับที่สองก็คือพระอรหันต์และพระโพธิสัตว์ โดยเฉพาะที่เป็นนิตยโพธิสัตว์ ที่ได้รับการพยากรณ์แล้วว่าจะมาตรัสรู้ นี่ก็จะวางไว้อยู่เทียบเท่ากับพระอรหันต์ แต่ถ้าเป็นพระโพธิสัตว์ที่ไม่ได้รับการพยากรณ์ว่าจะมาตรัสรู้ ก็สามารถที่จะวางไว้ต่ำกว่าพระอรหันต์ได้ อันดับต่อมาก็คือ พระสงฆ์และเทพเจ้าทั้งหลาย จะอยู่ในอันดับที่3 การเรียงลำดับแบบนี้ก็จะเป็นการเรียงลำดับตามความบริสุทธิ์และศีลธรรม ซึ่งเป็นการเรียงลำดับที่ถูกต้อง ลองไปดูที่หิ้งพระของคุณว่าคุณเรียงลำดับการจัดตั้งหมวดหมู่ของพระของเทพของพระโพธิสัตว์ถูกต้องหรือยัง การวางหิ้งการจัดหิ้งพระก็เป็นหลักเกณฑ์คร่าวๆดังที่ได้กล่าวมา แต่บางกรณีก็จะไม่เสมอไป เพราะการวางหิ้งขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างที่เรานั้นมองไม่เห็น ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดในการวางหิ้งพระ สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้น ก็คือ เมื่อเราได้จัดหิ้งพระให้ถูกต้องแล้ว เราก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ เพราะว่าแม้เราจะตั้งได้ดีได้ถูกต้องเพียงใด แต่ถ้าเราไม่ไหว้พระ พระก็เป็นเช่นแค่รูปปั้นที่เราเอาไปวางไว้ธรรมดานั่นเอง จำนวนพระที่นำมาจัดบนโต๊ะบูชา ก็ควรที่จะเป็นพระจำนวนหลักคี่ เช่น 1 3 5 7 ดังนี้เป็นต้น สำหรับทิศที่ตั้งโต๊ะหมู่บูชานั้น ท่านแนะนำว่าให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ซึ่งการที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะช่วยเสริมเรื่องความเจริญ ความร่ำรวย หรือให้หันไปทางทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งก็จะเสริมเรื่องการค้าขายเรื่องเงินทอง อย่าตั้งหิ้งพระไว้ใต้คาน และไม่ควรที่จะติดหิ้งไว้ใกล้ห้องส้วม หรือติดไว้ที่ผนังห้องส้วม เพราะเวลาที่เรากราบ มันก็เหมือนกับเรากราบส้วม แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเรามีความจำเป็นพื้นที่จำกัด การจัดวางหิ้งพระ ควรที่จะวางพระไว้สูงพอสมควร อย่าวางไว้ต่ำนัก คือเมื่อเราเดินเข้าห้องพระ พระพุทธรูปนั้นต้องอยู่สูงกว่าตัวเรา สูงกว่าหัวเรา ส่วนองค์เทพ เมื่อเราเดินเข้าห้อง ท่านต่ำกว่าหัวเราก็ไม่ดี จำไว้ว่า หิ้งพระหรือพระนั้น มีไว้ให้ไหว้ ไม่ใช่มีไว้เฉยๆ อย่าลืมหมั่นเปลี่ยนดอกไม้ดูแลหิ้งพระ ทีนี้เรามาพิจารณาลำดับขั้นตามลำดับอายุการเกิดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะนำมาตั้งโต๊ะหมู่บูชาหรือจัดหิ้งพระ อันดับแรกคือพระพุทธรูป เพราะถือว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้รู้ ต้องวางอยู่สูงสุดเสมอ อันดับที่สอง ก็คือองค์มหาเทพ องค์พรหมต่างๆ เพราะต้องนับอายุตามอายุสมัยของท่าน ส่วนมาก องค์เทพของแขกหรือฮินดู ก็จะมีอายุก่อนพุทธศาสนา แต่พระศิวะ พระนารายณ์ พระพรหม ต้องสูงที่สุดต่ำกว่าพระพุทธอย่างเดียว ให้ถือว่าจำนะคะ พระศิวะ พระนารายณ์ พระพรหม อยู่สูงกว่าเทพทั้งปวง เพียงแต่ต่ำกว่าพระพุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้น ทีนี้มาดูองค์มหาเทพ องค์พรหมต่างๆทางจีน เพราะอายุของท่านจะเกิดหลังทางแขก ยกเว้น องค์พระโพธิสัตว์ต่างๆ ให้สูงเทียบชั้นสองได้ ส่วนที่เรียกว่า เจ้าแม่กวนอิมทั้งหลายขึ้นอยู่กับท่านว่า ท่านนับถือ ท่านเป็นเจ้าแม่กวนอิม หรือเป็นพระโพธิสัตว์ ขึ้นอยู่กับปางที่เราบูชาด้วย อันดับต่อมา ก็คือพระสงฆ์ต่างๆ อันดับต่อมาก็คือกษัตริย์ต่างๆ อันดับต่อมาก็คือกุมารต่างๆ ส่วนรูปภาพนั้น ไม่ควรที่จะติดอยู่สูงกว่าพระพุทธรูป นี่ก็คือหลักการของการตั้งโต๊ะหมู่บูชา หรือการจัดหิ้งพระ เป็นอย่างไรบ้างคะ หวังว่าคงจะถูกใจ เพราะว่าบางคนบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจถึงการที่จะจัดหิ้งพระทำอย่างไร แม้แต่แอดเองนะคะ แอดเองก็คงจะต้องกลับไปเช็คดูว่าหิ้งพระของตัวเองนั้นเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบคลิป ขอให้ท่านนั้นมีแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลเข้ามาในชีวิตนะคะ อย่าลืมกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราจะได้นำเสนอสิ่งที่มีสาระดีๆอีกต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้คนที่คุณรักได้รู้ด้วยกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ